ในเมืองไทย Great Wall Motor หรือ GWM ถือว่ามีกิจกรรมทางการตลาดที่คึกคักมากที่สุดในช่วงนี้ก็ว่าได้ เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับแบรนด์ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่นี่ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้เล่นในอันดับต้นๆ ทั้งในและต่างประเทศ ล่าสุด สื่อต่างประเทศอย่าง Reuters รายงานว่า GWM กำลังทำการเจรจากับเจ้าหน้าที่รัฐของสเปน และผู้บริหารของนิสสันเพื่อเข้าซื้อกิจการโรงงานของนิสสันที่นั่น อย่างน้อย1โรงงาน จากทั้งหมด 3 โรงงานที่มีอยู่ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งของ GWM หลังจากที่ได้เข้าครอบครองกิจการของ Chevrolet ทั่วโลกไปเมื่อไม่นานมานี้ รวมถึงโรงงานในเมืองไทยด้วย ก่อนหน้านี้ นิสสันได้ประกาศจะปิดโรงงานทั้งหมดที่ตั้งอยู่ในเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ จากแผนเดิมที่ตั้งใจจะปิดโรงงานภายในสิ้นปี 2020 ที่ผ่านมา ซึ่งถ้าทั้ง 3 ฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ โรงงานที่ใหญ่ที่สุดของนิสสันจะเป็นเป้าหมายแรกของ GWM โดยอีก 2 โรงงานที่เล็กกว่า คาดว่าอาจจะถูกซื้อกิจการโดยบริษัทที่ชื่อ Silence ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสัญชาติสเปน และ QEV Technologies ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเช่นกัน อย่างไรก็ตาม GWM มีความสนใจที่จะซื้อกิจการทั้ง 3 โรงงาน จากการรายงานของ Reuters ว่า GWM กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ว่า จะสามารถใช้ประโยชน์จากอีกทั้ง 2 โรงงานได้หรือไม่ โดยแฟรงค์ ทอร์เรส ผู้บริหารของโรงงานนิสสันในสเปนเผยว่า เราเชื่อว่าทุกฝ่ายจะสามารถหาทางออกที่เหมาะสมที่เป็นประโยชน์กับแต่ละฝ่ายได้ ในขณะที่ GWM ยังไม่มีการแถลงข่าวมาอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เผยว่า บริษัทพยายามจะรักษาคนงาน 1,300 คนเอาไว้ จากพนักงานที่มีการจ้างโดยตรง 3,000 ตำแหน่ง และอีก 20,000 ตำแหน่งที่ไม่มีการจ้างโดยตรง แต่เกือบครึ่งหนึ่งจะได้ประโยชน์จากโครงการ Early Retire หรือมาตรการช่วยเหลืออื่นๆนิสสันถือว่าเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับ 2 ของยุโรป ซึ่งการปิดโรงงานทั้ง 3 แห่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนปรับปรุงกิจการของบริษัท ในขณะที่ GWM ก็มีแผนในการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Ora Cat ที่ยุโรปในปี 2022 ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า GWM พร้อมที่จะทุ่มเทให้กับตลาดยุโรปอย่างเต็มที่ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ